วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค ธนาคารเกียรตินาคิน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เราคงจะจำภาพของชาวเวียดนาม นับหมื่นนับแสนคนนะครับ ที่อพยพทางเรือนะครับหนีภัยสงครามในขณะที่กรุงไส้ง่อนเมืองหลวงของเวียดนามใต้ในขณะนั้นกำลังจะล่มสลายนะครับ มีกองทัพ จากเวียดนามเหนือนะครับ บุกเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ การยุติสงครามอินโดจีนคุณสุริชัยครับมันก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของภูมิภาคนี้นะครับ
ครับ
ลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์นะครับ
ผมยังจำภาพได้เลยนะแล้ว The Boat People
ครับ
เรือมนุษย์เนี่ยสมัยนั้นซึ่ง ตอนที่คุณเทพชัยกับผมทำข่าวเนี่ยมันรูปเกิดจะมาทุกวันเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมีข่าวว่ารอดไม่รอดและเสียชีวิตในระหว่างที่หนีออกมายังไง ถูกผลักดันออกมา อยู่ในทะเลแล้วก็เสียชีวิตยังไง
นั่นสี่สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
และทำไมอยู่ดีๆวันนี้ Boat People กลับมาเป็นข่าวอีกครับ
ครับ น่าสนใจมากเพราะว่านี่ก็เป็นคำถามที่ดูเหมือนว่าทั้งประเทศที่ต้องรับผู้ลี้ภัยรุ่นใหม่นี้มานะครับคือออสเตรเลียนะครับอินโดนีเซีย
ครับ
กับรัฐบาลในกรุงฮานอยของเวียดนามเนี่ยก็กำลังพยายามหาคำตอบอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะว่าปีที่แล้วทั้งปีนะครับนะครับ มีคนเวียดนามเนี่ย อพยพทางเรือนะครับหนีจากเวียดนามเนี่ยมายังประเทศในออสเตรเลียนะครับอินโดนีเซียเนี่ยหลายร้อยคนนะครับ
ครับ ครับ
ปีนี้นะครับไม่ไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ทั้งหมดรวมแล้วมีสี่ร้อยหกสิบคนนะครับตัวเลขเมื่อถึงสัปดาห์ที่แล้วนะครับปรากฏว่า
อืม
นี่เป็นตัวเลขถ้ารวมไปแล้วเนี่ยเท่ากับตัวเลขคนเวียดนามที่หนีออกจากเวียดนามออกนอกประเทศมายังอินโดนีเซียแล้วก็ในออสเตรเลียเนี่ยห้าปีรวมกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
นั่นสิเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเท่าที่มีข่าวก็คือว่า เรือที่พาเอาคนเวียดนามออกมานั้นไป ที่ เกาะคริสต์มาสออสเตรเลียเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเป็นเรือประมงนี่แหละ แล้วก็ จดทะเบียนที่เมืองเคียนเกียงซึ่งอยู่ทางใต้ของเวียดนาม ห่างจากเกาะคริสต์มาสของออสเตรเลียนี่ถึง สองพันสามร้อย กิโลเมตร แต่ก็ใกล้กับใกล้กว่าที่จะไปอินโดนีเซียหมายความว่าแทนที่จะหนีไปอินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
มาลงที่เกาะคริสต์มาสของออสเตรเลียจะใกล้กว่าแต่กระนั้นก็ตามวาดภาพสิครับว่า สองพันสามร้อย กิโลและนั่งอยู่บนเรือเล็กๆเรือที่ ถ้าเจอพายุใหญ่จริงๆก็อับปางได้ทันทีนี่นะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลมากทีเดียวแต่ก็เป็นระยะทางที่ในอดีตนะครับเมื่อเกือบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคนเวียดนามหลายหมื่นคนก็ใช้เส้นทางนี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับหนีไปยังอินโดนีเซียออสเตรเลียมาเมืองไทยก็เยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยก็มีคำถามก็คือว่าทำไมคนเวียดนามหลายร้อยคนจึงต้องตัดสินใจหนีออกจากประเทศตัวเองนะครับ
ครับ
ออสเตรเลียแน่นอนก็เป็นประเทศที่มีชุมชนชาวเวียดนามนี่อยู่เยอะนะครับหลายคนก็เป็นผู้ลี้ภัยในสมัยสงครามเวียดนามนี่แหละ
อืม
ขณะนี้คำถามใหญ่ก็คือว่าแล้วคนเหล่านี้ต้องการอะไรนะครับถ้าเป็นในช่วงสงครามเวียดนามเนี่ยก็พออ้างได้นะครับว่าหนีการกดขี่หนีภัยคอมมิวนิสต์
ครับ อืม
แต่ว่าพอมายุคนี้แล้วเนี่ยดูเหมือนข้ออ้างนี้ก็อาจจะมีน้ำหนักน้อยลงนะครับทั้งรัฐบาลออสเตรเลียแล้วก็ทางรัฐบาลเวียดนามก็พยายามจะบอกว่า คนส่วนใหญ่ที่หนีมาในระยะนี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้ลี้ภัยทางเศรษฐกิจมากกว่าแต่ก็ใช้คำนี้นะครับ economic refugee ก็คือพูดง่ายๆเป็น คนเวียดนามที่ต้องการหนีความแร้นแค้นทางเศรษฐกิจแล้วไปหาโอกาสใหม่ของชีวิตในประเทศที่สาม
เขาสัมภาษณ์บางคนนะซึ่งบอกว่าต้องการจะหนีจากชีวิตอันลำเค็ญ
ครับ
เพราะว่าถูกกดขี่และถูกข่มขู่โดยเจ้าหน้าที่ ไม่ได้พูดถึงเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
แต่ว่าทั้งรัฐบาลออสเตรเลียและเวียดนามก็มีแถลงการณ์ ออกมาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่หนีออกมาเนี่ยเป็นผู้ลี้ภัยทางเศรษฐกิจ ซึ่งไม่มีสิทธิ์จะขอ ลี้ภัยทางการเมืองอย่างที่เคยเกิดขึ้นสมัยเวียดนามหรือว่าไส้ง่อนแตก ฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรถ้าคุณเป็นรัฐบาลเวียดนามเนี่ยคุณก็จะต้อง มีปัญหาแล้วละว่าทำไมคนถึงหนีออกมา มากมายขนาดนั้น
ครับ
มี อดีตหัวหน้าชุมชนชาวเวียดนามที่ออสเตรเลียที่ชื่อตรุงโดนเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศบอกว่า ทัศนคติท่าทีของเวียดนามก็คือว่าคนเหล่านี้ จะไม่ใช่เพื่อนคุณ ทำไมคุณ จึงเอาเขากลับไป แปลว่า คือก็หนีไปแล้วนี่
ครับ
จะเอากลับไปทำไมเพราะว่าเขาไม่ต้องการอยู่ประเทศนั้น
ครับ
แต่ข้าแต่ออสเตรเลียบอกให้อยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาหนีด้วยเหตุผลเศรษฐกิจถ้าเราปล่อยอย่างนี้ใครต่อใครก็จะหนีมาประเทศเราต้องการมาอยู่โดยไม่ต้องมีวีซ่าไม่ต้องมีการตรวจสอบอะไรกันเลย ฉะนั้นก็เลยเป็นประเด็น ใหญ่มากเพราะว่า ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยเจอคำถามเลยว่าอ๋อนี่คุณปกครองประเทศยังไงอ่ะ <laughs> คนถึงได้หลบลี้หนีกันมากมายขนาดคล้ายๆกับตอนที่หนีหลังสงครามเวียดนามตอนนั้นเนี่ยเวียดนามเหนือเป็นผู้ได้ชัยชนะนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้เห็นภาพตอนนี้ว่าอ๋อแปลว่าชัยชนะของคอมมิวนิสต์เนี่ยทำให้คนเวียดนามวันนี้เริ่มจะต้องคิดหนีอีกแล้วหรือ
ครับนี่ก็ถือว่าทำให้รัฐบาลในกรุงฮานอยนี่เสียหน้าพอสมควรเพราะว่าที่ผ่านมาพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามก็พยายามที่จะวาดภาพว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของคนเวียดนามทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะนะครับอย่าลืมว่าเวียดนามก็เดินตามรอยจีน
ครับ อืม
คือเปิดประตูต้อนรับเงินลงทุนจากต่างประเทศลัทธิคอมมิวนิสต์นั้นก็เป็นเพียงแค่ในนามการปกครองประเทศแต่ว่าการบริหารเศรษฐกิจทั้งหลายการทำธุรกิจทั้งหลายเนี่ย ทุนนิยมล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาพที่ทางรัฐบาลเวียดนามมั่นใจนะครับว่า
อืม
ถูกฉายไปนอกประเทศก็คือภาพของคนเวียดนามที่กินดีอยู่ดีมากขึ้นแต่พอมีคนเวียดนามหนีออกนอกประเทศ
ครับ อืม
หลายร้อยคนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็ทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วคุณบริหารประเทศชาติได้ยังไงนี่ก็ทำให้ทางรัฐบาลเวียดนามนี่ไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
แต่ว่าก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่ม สิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องที่ถูกข่มขู่จริงๆเพราะว่า หลายคนเนี่ยที่หนีออกมานั้นเป็นชาวแคทอลิกที่ไปร่วมประท้วง ที่โบสถ์ที่ฮานอย ต่อต้านนโยบายของรัฐบาลเวียดนามที่ไม่ให้เสรีภาพกับการแสดงออกทางการเมืองที่อาจจะไม่สอดคล้องกับของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม บางคนก็บอกว่าที่หนีมาเนี่ยเพราะว่ามีข้อพิพาทกับข้าราชการท้องถิ่นอยู่ไม่ได้ละ
ครับ
ต้องหนีออกมาฉะนั้นถ้าพูดอย่างนี้ก็แปลว่า สิ่งที่รัฐบาลเวียดนามแถลงว่าคนเหล่านี้หนีเพราะต้องการไปหาชีวิตทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าเนี่ยอาจจะไม่จริงทั้งหมดก็ได้
ครับ ครับก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนให้เหตุผลนะครับเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าก็จะมีทฤษฎีอยู่ สองสาม ทฤษฎี
อืม
ที่อธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้คนเวียดนามเหล่านี้เนี่ยหนีออกนอกประเทศนะครับแต่แน่นอนว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีน้ำหนักมากขึ้น
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนาม คุณสุริชัยได้จำได้นะครับก่อนหน้านี้มีภาพโอ้โหเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ดาวรุ่งของเอเชียเลยนะนะครับตอนที่เศรษฐกิจรุ่งๆเมื่อ
ครับ ใช่ครับ
ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยแต่ว่าเศรษฐกิจเกิดพลิกผันนะครับในช่วง
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมาก
อืม
นะครับเกิดฟองสบู่แตกพูดง่ายเลยนะครับเพราะว่าเงินที่ไปลงทุนเนี่ยไปลงในภาคอสังหาริมทรัพย์ตลาดหุ้นซึ่งไม่ทำให้เกิดการผลิตเลย
ใช่ครับ
ก็นี่คล้ายๆกับประเทศไทยในช่วง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับที่เกิดฟองสบู่เนี่ยเวียดนามก็เหมือนกันตอนนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าสภาพความเป็นอยู่ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามของประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยดีนัก
อืม ครับ
และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ฝ่ายที่ไม่ค่อยเชื่อว่าคนเวียดนามเหล่านี้หนีมาเพราะว่าเหตุผลทางด้านการเมืองถูกรังแกเนี่ยก็หยิบยกขึ้นมาบอกว่าให้คนเหล่านี้เนี่ย ไม่ไม่ต้องการจะอยู่ในเวียดนามเพราะว่าต้องการหาชีวิตที่สุขสบายมากกว่าที่อื่นและเสียงส่วนใหญ่ที่พูดแบบนี้ก็จะเป็นคนในออสเตรเลียนั่นแหละก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไม่อยากที่จะรับคนเวียดนามเหล่านี้ไว้นะครับ
อืม ครับ อืมฉะนั้นก็น่าสนใจครับว่าเวียดนามจะ แก้ปัญหานี้อย่างไรจากนี้ไปเพราะว่าก็เป็นที่จับตาดูนะครับเศรษฐกิจของเวียดนามถึงแม้จะมีปัญหานี่คุณก็มองว่าก็ยังมีสิทธิ์เป็นเสือตัวใหม่ได้ และเนื่องจากเป็นคู่แข่งของไทยในแง่ของการส่งข้าวออกก็เราก็ต้องจับตาดู
ครับ
บ่อยๆครั้งเวียดนามก็สามารถชนะไทยในหลายๆเวทีขายข้าวแข่งกับไทยชนะไทยในบางเรื่องด้วย
ครับ
วันก่อนเห็นมี ปรากฏการณ์ที่เวียดนามอีกอีกด้านหนึ่ง
ครับ
อืม
ซึ่งก็น่าสนใจดีเพราะว่าอาจจะมีความเกี่ยวพันของเรื่องความเชื่อทางด้านศาสนาเพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้นะครับที่มีผู้ลี้ภัยเวียดนามหนีออกมารอบใหม่เนี่ยก็มีการพูดถึงเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะศาสนาคาทอลิกเนี่ยที่
ครับ
มีกระแสข่าวมาตลอดจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนว่า
อืม
คนที่นับถือศาสนาคาทอลิกเนี่ยจะถูกกดดันถูกปราบปรามเป็นระยะระยะนะแต่ว่า ในเวทีหนึ่งนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยน่าสนใจมากคุณสุชัยครับ
อืม
ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินชื่อของชายคนหนึ่งที่ชื่อนิกวูชิชนะครับ
ครับ
ชื่ออ่านยากหน่อยก็เป็นชาวเซอร์เบียน
ท่านิก ถ้าชื่อนี้ไม่คุ้นวาดวาดภาพผมว่าคนไทยได้รู้จักเขาอะแต่รายการทีวี และข่าวที่ออกมาคือคนที่ไม่มีแขนไม่มีขา
อ่าครับ
จำได้ไหมครับเขาเขียนหนังสือออกมาด้วยนะ
ใช่ครับครับ
อืม
เขา เป็นพูดง่ายๆเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจที่ที่ดังที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยนะ
ใช่ครับ
เจ้าตัวถึงแม้ว่าชีวิตค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างแย่นะครับเกิดมา
อืม
ก็เป็นโรคที่เรียกว่าเป็นเททราเอมิเลียนะครับคือเกิดมาเนี่ยไม่มีแขนไม่มีขาเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
ที่เดินได้ขยับได้เพราะว่าบังเอิญมีกระดูกเชิงกรานที่ขับเคลื่อนได้นะครับ
ครับ
แต่เป็นคนที่ไม่ไม่เคยยอมแพ้ชีวิตถึงแม้ตอนเด็กๆตอน หกเจ็ด ขวบเนี่ยเคยคิดจะฆ่าตัวตายก็ตามแต่ว่า ตอนนี้เขาถือว่าเป็นนักพูดเป็นนักเทศนะครับที่ไปไหนเนี่ยมีแฟนๆโอ้โหฟังกันเป็นอย่างล้นหลามเลย
ครับ
ไม่น่าเชื่ออยู่ดีๆไปปรากฏตัวในกลางกรุงฮานอย
เออ
<laughs> นะครับ
เขาได้รับเชิญไป
รับเชิญไป
อืมครับแล้วก็พูดจะโอ้โหคนก็ไปฟังกันหลายหมื่นนะครับเห็นบอกว่าที่
นะครับ
สเตเดียมที่ชื่อไมดินที่ฮานอยเนี่ยแน่นเอียดเลยครับวันก่อนเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานี่แหละ
ครับแล้วที่คนเขาจับตาดูกันมากเลยก็คือว่าเนื่องจาก นิกวูชิสคนนี้นะครับเขาก็เป็น
อืม
ผู้ที่เคร่งในศาสนาคริสต์มากเลยนะครับ ก็มีคนจับตาดูว่าเขาจะเอ่ยถึงเรื่องศาสนาคริสต์ขนาดไหนหรือบ้างหรือเปล่าในเวทีการพูดเพราะว่านี่เป็นของต้องห้ามในเวียดนามนะ
ครับ
<laughs> การจัดเวทีที่สาธารณะและพูดถึงเรื่องศาสนาเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าเวียดนามเป็นประเทศคอมมิวนิสต์อยู่
ใช่ห้ามพูดเลยเรื่องศาสนา
นะเรื่องออกทีวีวิทยุที่สาธารณะเนี่ย
ครับ
นี่ก็คงรู้ดีนะครับก็พยายามที่จะพูดแต่ว่าเรียบเรียบเคียงเคียงนะแตะบ้าง
อือฮึ
แต่ไม่มีประโยคหนึ่งที่ที่เขาพูดมาแล้วเนี่ยเขาก็ตีความได้เลยนะครับว่าเนี่ยเป็นการพาดพิงถึงเรื่องของศาสนานะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอาจจะเป็นคำสั่งสอนของพระเยซูแต่ว่าไม่โดยตรงนะครับ ประโยคนี้น่าฟังมากนะครับตามข่าวที่ที่ออกมา
ครับ อือฮึ
เพราะว่านิกเขาบอกกับคนที่ไปฟังเนี่ยซึ่งเป็นคนหนุ่มสาวเยอะนะหลายหมื่นคนเลยนะครับบางคนก็เป็นคนพิการด้วยก็บอกว่า
อือฮึ ครับ
สวรรค์มีจริง
อือฮึ
นะครับคำว่าสวรรค์มีจริงนี่ ใครก็ตามที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยก็คงฟังแล้วสะอึกเหมือนกันเพราะว่า
<laughs> ครับ
คอมมิวนิสต์ไม่เชื่อเรื่องสวรรค์เรื่องนรกนะแต่นิกบอกกับผู้ฟังเขาว่า
อือฮึ
สวรรค์มีจริง
อืม
และวันหนึ่งพวกเราเนี่ยก็จะไปสู่สวงสวรรค์
อือฮึ
และเราทุกคนก็จะมีแขนมีขา
อือฮึ
และพวกเราทุกคนก็จะวิ่งได้
อืม
เล่นได้แล้วก็จะวิ่งแข่งกันได้นะครับ
อือฮึอือฮึ
นี่ถือว่าเป็นเป็นการพูด แบบให้แรงบันดาลใจกับคนที่ฟังจริงๆเพราะว่าเป้าหมายของนิกก็คือการพูดกับคนที่เหมือนกับว่าหมดหวังในชีวิตอ่ะ
ใช่
คนพิการคนที่ว่าชีวิตนี้ไม่เอาแล้วยอมแค่นี้ดีกว่านะครับ
อืม ดูผมสิขนาดไม่มีอะไรเลยแขนก็ไม่มีขาก็ไม่มีชีวิตลำบากลำบนกว่าพวกคุณขนาดไหนผมยังสู้และสู้ถึงขนาดที่ว่าคนทั้งโลกยอมรับว่าผมเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคของชีวิต และมีปัญหากับรัฐบาลเวียดนามไหมครับ
ก็มีคนสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะรัฐบาลเวียดนามยอมให้การปรากฏตัวของนิกเนี่ยการ พูดจาแบบนี้เนี่ยมันถ่ายทอดสดด้วยนะ
ครับ <laughs> ใช่
ซึ่งในเวียดนามนี่ก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากเลย
อืมอืม
โดยเฉพาะประเด็นที่พูดถึงเรื่องพระเจ้ากับสวรรค์เนี่ย
ครับ
ไม่มีการตัด ตรงนี้ไม่มีการเซ็นเซอร์เลยนะครับ
อืม อืมอืม
ทั้งทั้งที่คนที่แปลเขาพูดภาษาอังกฤษนะ
ครับ
แล้วก็มีคนแปลจากอังกฤษเป็นเวียดนามเนี่ย
อืม
ตอนที่ นิกเขาพูดถึง God and Heaven
ครับ
พระเจ้าและสวรรค์เนี่ย
อืม
ผู้แปลเนี่ยกลับกระโอนคือตะโกนกลับไม่รู้จะแปลดีไม่แปลดีนะมั้ยนิกก็แต่ต้องบอกว่าเอ้าแปลเถอะ <laughs> ใช่ไหมแล้วก็แปลจริงๆออกมานะครับ
ครับ
ก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ
อืมอืม
นายเหงียนดัตอันนะครับซึ่งเป็นคนที่ร่วมจัดงานนี้ก็บอกว่า สงสัยปาฏิหาริย์มีจริงในเวียดนาม
<laughs> ครับ
แล้วก็เชื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดที่ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ก็คือ คนที่เป็นผู้กำกับ
อืม
ที่เราเรียกว่าพระเจ้า
อ
นะครับก็หมายความว่า
ืม
มีปาฏิหาริย์และเพราะมีพระเจ้าอยู่เบื้องหลังนะครับ
อืม
คือเวียดนามทุกวันนี้จะมีชาวคริสต์อยู่ประมาณ แปดสิบ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับแล้วก็เป็นชาวพุทธซะอีกเท่าตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เหลือก็จะนับถือศาสนาแตกต่างกันแต่เวียดนามก็เป็นประเทศคอมมิวนิสต์อยู่ดีนะครับก็คือเรื่องศาสนานี้ก็อาจจะไม่ได้ปิดกั้นห้ามแต่ว่าก็ไม่ส่งเสริมนะครับแล้วก็จะไม่ค่อย ส่งเสริมไม่มีเวทีที่พูดถึงเรื่องความเชื่อทางด้านศาสนามาก
แต่ช่วงหลังก็ผ่อนคลายไประดับหนึ่งนะครับผมเห็นท่านหลวงปู่ทิกนัทฮัน
ครับ
ก็กลับไปก็กลับไปเทศอย่างนี้แหละครับก็มีคนไปแห่ฟังกันมากมายพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามก็คงรู้แหละว่าสกัดกั้นไม่ได้มิฉะนั้นก็จะยิ่งมีเสียงประท้วงกันอย่างฉะนั้นทั้งแคทอลิกก็ดีทั้งพุทธก็ดีเนี่ยต่างคนต่างก็สามารถที่จะเริ่มกลับไป เทศและสามารถจะทำให้คนเวียดนามมีความรู้สึกกลับมาผูกพันกับศาสนาได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับครับงานนี้ก็ถือว่าเป็น งานในที่สาธารณะ ที่จัดโดยคนต่างชาติพูดบนเวทีและมีคนไปฟังมากที่สุดนะ
อืม ครับ
อันนี้น่าสนใจมากเลยว่านี่ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเวียดนามนะครับ
อืม ครับ
นิกพูดถึงลุงโฮอยู่ประโยคหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คนก็ยังสะดุ้งเหมือนกันนะครับเพราะว่า พูดถึงลุงโฮในบริบทนี้นะครับ
อืม
อันนี้เขาบอกนี่บอกว่าลุงโฮเนี่ยลุงโฮนี่คือผู้นำอดีตผู้นำของเวียดนามเป็นผู้ที่ต่อสู้เพื่อเอกราชของเวียดนามนะครับบอกลุงโฮเนี่ย
ครับ
มีความเชื่อในเวียดนาม
อืม
และพวกเราที่นี่ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป
อืม
เพื่อค้นหาเสรีภาพนะครับ
อืมนี่
อันนี้คือ
นี่ก็คือผมว่าดึงลุงโฮมาเนี่ยเพื่อที่จะปกป้องตนเองมากกว่า <laughs> เพราะว่าเหมือนอยู่เมืองจีนถ้าเอ่ยถึงเหมาเจ๋อตุงเนี่ย
ก็ปลอดภัยไว้ก่อน
ก็จะปลอดภัยไว้ก่อนครับแต่ว่านี่ก็คือเรื่องราวจากเวียดนามวันนี้ครับทั้งเรื่องเรือมนุษย์และเรื่องของ ชาวแคทอลิกมาฟังคุณนิกซึ่งเป็นคนโด่งดังทั่วโลกท้าทายเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลเวียดนามก็เริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้เพราะนี่คือเสรีภาพพื้นฐานของมนุษย์ครับแล้วเวลาวันนี้จับชีพจรโลกคุณเทพใจกับผมเวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย